สวัสดีครับวันนี้ก็ เอาเรื่องที่มาเล่นกับเรื่องไกลตัวกับเรื่องไกลตัวคือ ยางและปาล์มกับมัดต่อมัดว่าก็ชนะนะกับระหว่างยางกับปาล์มกับ <laughs> ในฐานะผมก็คือเคยตัดยางมาโกน เป็นเจ้าทวดยาง ด้วยแต่ว่าพอจวงลังผมก็เลยกัดเลิกตัดยางใกล้มายางนี่มันเป็นอย่างเนี้ยใกล้ต้นอย่างนี้นะพอเราเลิกตัดแล้วยางเราใกล้ต้นได้ ปาล์มนี่ ใกล้ไม่ได้นะครับณตอนนี้ต่อไปผมก็ไม่รู้แต่ว่าคงมีเทคโนโลยีบางแล้วนะครับก็เอาปาล์มไปอบเอาทำไม้ก็ได้แต่ว่าต้นทุนอย่างสูงก่อนที่ก็นิยมตอนนี้ก็ต้นปาล์มแต่ว่า ไม่ค่อยเป็นโรคแล้ว ก็ทำลายทิ้งโดยใจไม่กูได้ป้งตามที่เห็นนะต่อไปมาปูตึงตลาด ว่าก็จะไปดีกว่ากันมาตลาดปาล์มน้ำมันตลาดยาง ไม่ปักใจป่าราเลย <laughs> ตายยางอย่างเดียวนะ ก็ผมเคยทำคลิปมาแล้วนานเลย ต้นเล็กๆที่ผมเริ่มทำเป็ดแต่มันอยู่ล่างๆไม่รู้อย่างโลดขึ้นหรือไม่ขึ้นก็นะผมบอกแล้วว่าปาล์มนี่มันไม่ค่อยชดเชยนะระยะหลัง โดยเหตุผลแต่ว่าณตอนนี้ที่ปาล์มในราคาสูง ด้วยแต่ว่า แล้วก็เอาไปผสมในน้ำมันเจือปลึง แต่เพราะว่าการกลั่นน้ำมันและผลิตน้ำมันเจือเพลิงหมดสัญญาก็ โรงกลั่นก็ไม่เอาหรอกกับน้ำมันปาล์มป้าไปทำไอ้โซโฮนี่เพราะว่าขั้นตอนการทำนี่มันยุ่งยากก็เอา ไอ้อย่างอื่นใช้ดีกว่าไอ้ที่ก็ทำเคมีแล้วใช้ถึงอีกอย่างนึง น้ำมันโซโฮนะแก๊สโซโฮที่ผลิตในประเทศเรานี่ ถ้าส่งไปให้ประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่เอานะก็เอามันโซดาเตและเบนซินเทเท่านั้น สมมติเราไปเที่ยวแต่ว่า ประเทศเพื่อนบ้านเรานะไอ้สังเกตกับมันนี่ถ้ามันเบนซินก็มีแค่เบนซินธรรมดานี่ก็ไม่มี95ก็ไม่มีโซโฮ91 95 9ไรใดๆต่างสิ้นแล้วก็จำพวกไอ้ มัน คือพูดง่ายๆว่าก็ไม่แยกประปีได้หมาเขาแยกแก่มันโซดาหรือมันดีเซลตัวมันเบนซินเกนี้เองกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็เขาก็จ้างนำข้าวไปจากประเทศเรามัน แต่ก็ไม่เอา โดยพ้นแต่ว่า ว่าตั้งท่ามาแล้วดีไหมแล้วไบโอดีเซลมันก็ ต้องบอกว่าดีนะเพราะว่าก็บังคับให้ทำเพื่อส่งเสริมเกษตรกรที่ปลูกปาล์ม เลยก็เอาน้ำมันปาล์มไปทำผสมทำไบโอดีเซลแล้วออกมาไล่จริงนะ เห็นนะไอ้ที่บ้านเราไอ้เทว่าว่าใจกันมั่วไม่รู้จอดตรงไหนดี โชโห91โชโห95 ไบโอดีเซลบางสารพัดจริงๆแล้วมันทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็วกับเครื่องยนต์สึกหรอเร็ว มันกัดกับมันประเภทนี้เมื่อเอาไปมักไปดองแล้วนี่มันก็ทำค่อนข้างลำบากสัญญาก็ตอนนี้ก็กลายจะหมดแล้วกับต่อไปจะไม่มีแล้วเลยกับไอ้น้ำมันโซฮอล์91 95มันจะมีแก่เบนซิน91 95ธรรมดาแล้วก็มันโซดาธรรมดาจริงๆแล้วต้นทุนสูงกับที่เอาน้ำมันปาล์มไปผสมในน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นกว่าจะออกไว้ใช้ได้ต้นทุนสูงแต่ประเทศเราส่งเสริม เนี่ยเป็นอย่างนี้ โรงกลั่นก็ไม่อยากให้ทำ <laughs> ตัวทำโดยความจำเป็นบริษัทรถก็เช่นกันไม่อยากให้โลกาจ่ายเพราะว่าปัญหาที่เกิดจาก น้ำมันดีเซลแก๊สโซฮอล์นี่ปัญหามันมากกับมันกัดส่วนนู้นส่วนนี้ชิ้นส่วนรถจะเสื่อมสึกหรอเร็วกับ ถ้าจ่ายแค่โซฮอล์ แล้วตั้งใจโซดาเตมีไหมก็ไม่มีแล้วประเทศเรา เบนซินเตก็มันมีเบนซิน95แต่ไม่รวยเตจริงไหม เนี่ยเป็นอย่างนี้ราคาก็สูงลิบผมมีรถเก่าอยู่คันนึงครับไอ้มาด้าเควมิลี่กับผมก็ใช้โซฮอล์91กับจริงๆก็ให้ใช้9เต้น95แต่ผมก็ใช้91ก็สามารถวิ่งได้แต่มันต้องมีเทคนิค เดี๋ยวผมก็ตั้มเกียร์ว่าตั้มอย่างไรให้รถ95ใช้ น้ำมัน91ได้โดยที่ไม่อันตรายต่อเครื่องยนต์ผมจะมาแนะนำอีกคลิปนะ เพราะว่าอูบางอูก็รู้แต่ว่าปิดความลับไม่บอกสำหรับผมมันผมบอกมาเลยผมไม่รู้ปิดไว้ใจผมก็แก้แล้ว ก็ที่ผมบอกว่าแนวตั้งปาล์มต่อไปนะครับแนวตั้ง จากส่วนปาล์มมันราคาปาล์มจะตกกับ ที่บางคนว่าถึงไม่เอาไปผสมน้ำมันแล้วก็ กินได้ ผมไปโตดปลาโตดได้จ่ายกับผมยอมรับว่าโตดได้แต่ทานรู้ไหมกับ คนเริ่มรู้กันมากแล้วว่าการกินน้ำมันปาล์มหรือสิ่งตัวน้ำมันปาล์มมันก็เกิดสารมะเร็งครับก็เกิดสารมะเร็งในร่างกายแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลบ้านเราส่งเสริมให้คนกินมันปาล์มครับเพื่อส่งเสริมการเกษตรหรืออย่างไรจริงๆแล้วอันตราย ศูนย์วิจัยตุกแห่งออกมาเหมือนกันหมดว่าน้ำมันปาล์มนี่ ทำให้เสี่ยงโตเป็นโรคมะเร็ง ทำให้เซลล์ เนื้อของเราเปลสภาพ คือเปลสภาพจะเป็นโกนเป็นตุ่มมันก็เนี่ยเป็นเตมาของ โรคมะเร็งอันบางคน ทำงานอยู่ดีๆอยู่ปกติรู้ๆก็ควักกัน ปูกันไม่ใช่เป็นควีนะ ทีนี้พอไปหม้อดูดออกเป็นเมือกมากับออกเป็นเมือกมาดูดออก ผมไม่อยากให้พูดเป็นป่าซ่านายเป็ดนะเพราะผมจะเป็นนายเป็ดนี่มันจะเป็นไปต่างๆนานากับ มันไม่ใช่มาเร่งไอ้นี่มันหนองเดี๋ยวมาเร่งทีนี้น้ำมันปาล์มอันตรายอันอย่างคนที่กินไก่ทอดอยู่ตลอดกินหมูทอดหรือข้องทอดตุกซิ่งกับกินทอดตุกซิ่งกันส่วนใหญ่แล้วกันนี่ไม่ปนมาเร่งต่างนั้นแล้วครับบางคนว่าข้องปิงปิงยางยางไอ้ข้องปิงปิงยางยางนั้น อย่างน้อยกับ ยกตัวอย่างว่าจำพวกไอ้แฮมเบอร์เกอร์แล้วแบบนี้เขาก็ย่างเนื้อใช่ไหมตัวสังเกตไหมล่ะครับ กว่าร่างก่อน เขาเป็นมะเร็งน้อยนะ กว่าร่างเขากินแฮมเบอร์เกอร์บางก็จะกิน ปิงปิงยางยางแต่ก็ไม่กินของทอดกับ ว่าเต้ว ว่ายุโรปก็ไม่ค่อยนิยมกินของทอดแล้วก็เป็นมะเร็งน้อยที่ในต่าง ว่าต่างบ้านเราปากปืนเอเชียหรือต่างแหล่งประเทศเรากับบ้านเราก็นิยมกินของทอดคนจะเป็นมะเร็งกันมากโดยพ้นเด็กการทอดตีเดียนต้องทอดน้ำมันปาล์มอย่างไม่กับราคาถูกแล้วก็ มันทอดดีเมกาว่าไม่ดำหายซึ่งมันไม่เคยไปซื้อน้ำมันทั่วมาทอดหรอกครับน้ำมันรำข้าวก็ไม่เคยซื้อมาทอดต้นทุนมันสูงเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้นี่ผมไม่ใจว่าห้ามไม่ให้กินของทอดนะกินไปเถอะกับไม่ปลื้อถึงเป็นมาเร่งก็ไม่ใช่ผมเป็นครับฐานเป็น <laughs> ทีนี้พอคนเริ่มรู้ต่อไปก็ยดน้ำมันปาล์มที่เอาใกล้ ในครัวเรือนก็เริ่มลดลงครับพอเริ่มลดลงครับ <coughs> ถ้ามาทำอะไรบ้างเอาไว้ยด สิ่งต่างๆได้น้ำมันปาล์มครับแต่ต่างประเทศก็จ้างน้ำมันปาล์มนำข้าวไปไม่ใช่ก็เอาไปตดไม่ใช่เอาไปตดอาหารรับประทานหรือกินนะก็เอาไปผสมในน้ำมันกับ เอาไว้ยดควันเครื่องหรือน้ำมันบางชนิดน้ำมันโล่ลื่นบางชนิดก็ผสมน้ำมันปาล์มด้วยตีต่างประเทศนะ แล้วก็ส้มสารเคมีแต่ว่าบ้านเรานี่พวกมันไม่จัดเจนนะว่าก็เอาไปส้ม ไอ้ น้ำมันไอ้ว่าก็เอาไปส้มน้ำมันโล่ลื่นด้วยหรือไม่แต่ตามผมรู้ไม่มีนะ แต่ ในประเทศเราจะใช้น้ำมัน โล่เลือนคุณภาพสูงกับสูงเกินความเป็นจริงที่เจนว่ารถของเรารับน้ำมันธรรมดาก็ได้แต่บางคนไปเอาน้ำมันช่างโกลหรือกึ่งช่างโกลมาใช้กับคือเกินความสามารถคือรถ ใช้ความสามารถของน้ำมันโล่ลื่นไม่หมดก็ <laughs> แค่ใช้น้ำมันธรรมดาก็ได้ บางคนก็ขับไปใจเร็วนี่โรยนะ แล้วก็ขับ อย่างมากก็ช่องจังหวัดไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเกรดดีสุดๆหรอกครับเพราะตั้งแต่ใจเกรดดีสุดๆกับรถกับมันอย่างปังอยู่ดีมันไปปังส่วนอื่นใช่ไหมครับ บางครั้งกับมันดีเกินไปลื่นเกินไปก็มีสิทธิ์ทำให้เครื่องพังได้นะครับเพราะว่ากาความนืดมันน้อยกาความนืดมันน้อย ทีนี้มันปืนต้านนี่มันดีอยู่แล้วกับแต่เราต้องยันเปลี่ยนนี่ไปออกรถยนต์แล้วเพราะต้องยันเปลี่ยนคือประมาณสักผู้ใดว่าปั่นรูปเรือนละกลางเครื่องยนต์จะต้นขวาตัวว่าตีตานใจมัน กึ่งจังเกลาหรือมันจังเกลาเต้แล้วตานเปลือนตีมื่นลูกขวานกับ ใจมันปืนต้านดีกว่านะครับไอ้นี่ผมก็แนะนำในท่านาผมก็พอมีความรู้ด้านลูกยานยนต์นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องปาล์มนะปาล์มอนาคตจะไม่ชดเชยนะครับต่อไปผมบอกนะตั้งแต่มาใกล้ได้ไหมก็คงใกล้ได้เลยกับลูกปาล์มมันต่อมันไม่ค่อยชดเชยอนาคตต่อไปยางตัวนี้โกนกันนี่หมดแล้วนะ ตีนตีปลูกไม่มีเลยนะครับโดยที่ผม เป็นร้านค้าก็เลยมีคนมาหลากหลายผมก็พอมีคนที่เขาจำว่ากลาต้นไม้ใกล้ กับผมมาตามว่าแล้วไม่จำยางเร็วนะโยจำใกล้ไม่ได้ บางคนเมื่อก่อนก็จำปีเป็น ปั่นต้นเป็นเสียปั่นต้นเป็นเส้นต้นก็มีกับจำยางคือก็แยกว่ายางตาเขี้ยวแหละติดตามกับก็จำเอาไว้ใกล้แต่ตอนนี้ไม่มีเห็นแล้วกับสังเกตได้ว่าคนไม่ปลูกแล้วยาง <coughs> คนไม่ปลูกยาง แล้วก็โกนยางกับ โกนยางค่ายมายาง ปลูกปาล์มเทนต้นนี้ที่ปลูกไม้กันนั่นปาล์มทั้งนั้นแล้วกับ ยางนี่ผมไม่เห็นนะครับไอ้ที่ว่าปลูกปาล์มไอ้ที่ว่าสวนยางไอ้ที่ว่าปลูกยางนี่จะไม่มีนะแต่ปลูกยางนั้น ส่วนใหญ่ก็ลมยางปลูกปาล์มต่อไปนี่ ประมาณไม่เกิน10 ปีนะครับปาล์มจะเยอะมากครับปาล์มจะเยอะ ตอนนี้ก็ ปลูกกันเยอะแล้วตามในหน้าเลยก็ขุดโรงขุดกันยกล้วนแต่ปาล์มทางนั้นครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าเกษตรกร อย่างเรารวมทั้งผมด้วย ไม่เคยตั้นตลาดครับไม่เคยตั้นตลาด ปอ ว่าปาล์มเพลง พอปาล์มเพลงก็ ปลูกปาล์มกันแต่พอว่าผลผลิตออกอะมันออกกันมาโปรมใช่ไหมครับพอออกมาโปรมกับปาล์มมันโตกสิครับปาล์มโตกทีนี้ยางมันก็เป้งเลยกับยางเป้งเพราะเราโกนหมดแล้วยางแต่ว่าตอนนี้ที่ยางเป้งไม่ใช่เพราะยางมีน้อยไม่ใช่เพราะโกนหมดนะครับตีต่างประเทศนะผมก็ไม่บอกกับประเทศน้อยนะครับมันยางมัน เป็นโรคเชื้อราใบรวงกับใบรวง ทีนี้ตีต่างประเทศส่วนหมากันส่วนยางเป็นของเต่าแกก็หมาก ก็เลยก็สั่งแม่กูนานตัดปลอบยางเป็นโรคใบรวงก็กลัวยางก็ตายเลยครับยางนี่ตายด้วยนะครับยืนตายเลยคือตายไปถึงตายไปเลยถึงก็กลัวยางตายก็กระสั่งยึดกันเลยกับพ้นผลิตของยางตอนนี้ก็มันต่ำตาน้อยแต่ประติดเราไม่เกี่ยวหรอกถึงใบหลวงก็ตัดกันจนตาย <laughs> เนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่มีการทาป้องกันเชื้อรากับเตต่างประเทศก็ผมไม่บอกประเทศไหนนะก็จะมียาทาป้องกันเชื้อรากับ ตีต้นยางหรือต้นไม้บางชนิดเพื่อป้องกันแมลงและเชื้อรา ยิ่งดูแรงนี่มันจะเกิดเชื้อราหมากกับ บางคนว่าหนึ่งว่าดูคนเป็นดูแรงแล้วก็มาแรงแล้วก็หมากดูแรง โดยพ้นแต่ว่าโยดไม้หรือใบไม้มันน้อยก็เลยก็มาแรงต่างๆมาแต่ว่ากินก็เลยก็มาเตียวก้อยไว้บางมาเตียว เหยี่ยวราดไว้บางก็ตั้งไมโก้เกิดเชื้อราขึ้นมากับแล้วก็กลายพันธุ์มาตอนนี้ก็ยางเป็นลูกใบรวงกันมากบ้านเราก็เช่นกันก็เริ่มใบรวงแล้วนะครับไม่ใช่พลัดใบนะไอ้เตรวงแบบพลัดใบกับแบบนะไอ้เตรวงแบบโตกเชื้อรากับแบบนะ นี่ยางยกก็ยางว่าต้นไม้ยางต้นซักนี่ ช่วงนี้ตั้งเคยปลูกซักคงจะรู้นะครับว่าโตกเชื้อราอย่างนักต้นซักกันบางต้นก็เกือบตายบางต้นก็ตายบางต้นก็แตกทีนี้ลูกเชื้อราเนี่ยครับ มันก็ล่ามไป ติดต้นยางด้วย ถึงพอเป็นเชื้อรายางไม่ค่อยออกกับถึงตอนนี้ยางนั้นราคาสูงแต่ว่าเราผลผลิตยางนี่น้อยกับผลผลิตยางน้อยแต่ราคาสูงครับมันก็มันดีนะครับราคาสูงกัน แต่ว่าผลผลิตน้อยแต่บางส่วนก็ ไม่ตกโรคเชื้อราที่นะครับโรคใบไม้ ทีนี้ส่วนเกษตรก็จะแก้ปัญหาอย่างไรผมก็ ไม่เข้าใจกับประเทศเราแต่ประเทศอื่นนั้นเขาจะแจกกับ แจกยาป้องกันเชื้อราให้เกษตรกรเอามาท่าที่คุณเป็นที่ก้าวก้าวกับท่าที่คุณท่า วัดท่าประมาณสัก70 เซนกับ คูณต้นขึ้นเหมือนประมาณ70 เซนท่า พอท่าแล้วก็ยานี่จะซึมเข้าไปใน เปลือกไม้ด้วยกับ ซึมเข้าเปลือกไม้แล้วก็ต้นไม้จะดูดเข้าไปขึ้นไปถึงยอดกับ แล้วก็จะป้องกันต่างเชื้อราและป้องกันต่างแมลงกัดกินยอดไม้ โดยพ้นแต่ว่าไม้ประเภทนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่เอาไปกินเลยครับ มันไม่เคยกินยอดยางหรอกครับ คือหรือไม้ที่เขาปลูกไว้ตามข้างตะดนกับหรือกอกลางนี่ก็จะท่าน้ำยา ป้องกันเชื้อราและป้องกันแมลงนะครับคือป้องกันแมลงขึ้นต้นคือเพื่อตั้งท่ายานี้เลยที่เป็นเสี้ยวก้าวนี้เลย แมลงขึ้นเหมือนต้นก็ไม่ได้ มันเป มาเล่งจะล้นกับ ทีนี้ถ้าว่าบินมันก็พอมากินโยดต้นไม้ตีท่ายานี้ก็ มันทำให้เมากับคือผู้ใดว่ากันนอนกันไรได้ ไล่จริงกับกันได้ไล่จริงแต่บ้านเราผมไม่เห็นมีนะครับไม่เห็นมีเกษตรครับผมก็ไม่เข้าใจว่าก็มีการป้องกันอย่างไรเพราะผมก็ไม่ได้รู้ไม่อยากไปก้าวไกลครับ ไม่อยากก้าวไกลเพราะรู้ใช่ไหมครับบ้านเรานี่ตั้งทำไม่เลยต้องไปแจ้งโกน สมมติว่า เราปลูกต้นไม้หรือทำนาทำสวนปาล์มกันเราต้องไปขึ้นทะเบียนการเกษตรก่อนว่าของเราเต่าเลย ถ้ามีว่าลมพัดอะไรก็น้ำท่วมอะไรก็เราก็ได้ไปแจ้งก็กาเสียหายได้แต่ถ้าว่าเราไม่ไปขึ้นทะเบียนโกนไม่ไปแจ้งไว้โกนนั้นโตไอ้ของเราเสียหายอย่างไรก็ไม่ให้ครับก็ไม่ให้ก็อ้างว่าไม่มีข้อมูลในระบบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าคนที่ไม่ไปแจ้งไม่ไปขึ้นทะเบียนการเกษตรนั้นจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลกับเนี่ยระบบของบ้านเราแต่ตั้งระบบของต่างประเทศก่อนกับระบบของต่างประเทศก็ถ้าเราทำการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่าถ้าปล่อยที่เช่นว่าหิมะ ลงนักเกินทำให้ พืชผักเสียหายเป็นตีมุมกว้างนี่ก็จะสำรวจทันทีก็ให้เจ้าหน้าที่ก็ออกสำรวจว่ามุนต้นนี้ ส่วนนี้หรือรัฐนี้เสียหายมาก ป่าการเกษตรพอก็สำรวจเสร็จก็กัน ว่าสำรวจ เป็นครอบครัวก็จะจดจ่ายให้กับรัฐบาลจดจ่ายให้โดยที่เราไม่ต้องไปลงทะเบียนไว้โกนกับแกก็สำรวจแล้วก็จดจ่ายให้ ไม่ต้องขึ้นทะเบียนเหมือนบ้านเรา แต่บ้านเราเมื่อก่อนก็ไม่ต้องขึ้นทะเบียนกับหน้าข้าวเปื่อยเสียหายจากน้ำท่วมนี่แกเราไปแจ้งผู้ใหญ่กับว่า อันนี้แหละว่ากล้องผมกล้องฉันเนี่ย น้ำท่วม ข้าวเปื่อยไป5 ราย ก็คนนู้นก็2 ราย3 ราย10 รายก็พอไปแจ้งผู้ใหญ่ก็ ส่งเรื่องไปอำเภอกับผู้ใหญ่ส่งเรื่องอำเภอก็ ตั้งแต่อำเภอก็ จัดเก็บจัดการจัดแจง ก็สามารถรับเงินเยียวยาได้กับโดยไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ สามารถเยียวยาได้เมื่อโกนแต่เดี๋ยวนี้ต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรถ้าไม่ขึ้นนี่อย่าว่างไว้ได้กาตบเต้นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ คือพูดง่ายๆว่า ระเบียบมันมากเกินนะครับระเบียบมันมากเกินทีนี้ผมจะบอกว่าอนาคตนะผมจะสรุปแล้วคลิปนี้กับคุยยาวอนาคตปาล์มไม่ก่อยชดใช้ตาดอยนะครับผมก็เตือนนะครับในฐานะที่ผมก็ศึกษาผมมีความรู้อยู่บ้างว่าไม่ก่อยชดใช้ ยางจะชดใช้กว่าครับอนาคตยางนี้จะ ทวีความรุนแรงเรื่อยๆในความต้องการของตลาดโลกบางคนว่าเดี๋ยวเอาไปทำไมร้อยยาง ก็ต้นนี้กับที่ต่างประเทศก็เริ่มสั่งนำข้าว ยางเนี่ยยางแทน หรือยางรมควันกันมาก โดยเหตุผลตามตีพักตีรีสอร์ทโรงแรม ดังๆวันตอนนี้ก็จะไม่หลาดปูนแล้วแล้วกับ มันก็ไม่หลาดคอนกรีตแล้วตีนก็จะหลาดยางกับแต่ก็ใช้ยาง ธรรมชาติหลาดบางคนอ๋อยางธรรมชาตินี่ป้ายหลาดยางใจกับ เพราะมันเกิดความนุ่มนวล แล้วความรู้สึกต่างสายตาว่าสบายมันไม่แห้งๆเหมือนหลาดคอนกรีตใช่ไหมครับ บางคนอะไรทำไมก็ไม่ลาดยางหมอต้อย ยางหมอต้อยนี่ มันไม่มีความคงทนแล้วกับยางหมอต้อยนี่ไม่ว่าเราผสมอย่างไรแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะปรีราว ยิงถ้าว่า ประทีปผู้มีประทีปที่อากาศหนาวมันครับ ถ้าเราลาดยางหมอต้อยนี่ยางหมอต้อยมันจะมีอาการแข้งดึงกระดัง บวกกับ หินเหลาเพราะถ้ากรณีว่าไม่ส้มหินในยางหมอต้อยถึงกะ มัน ยางหมอต้อยมัน ว่าการแข้งตัวของยางหมอต้อยนี่คือความทนทานมันน้อยกับผู้ใดความทนทานมันน้อย ยางธรรมชาติทนทานกว่ากับแล้วความนุ่มนวลกับมันจะได้แล้วมันจะไม่ดูดยางด้วยกันยกตัวอย่างว่า ยางหมอต้อยที่เขาลาดนะครับว่าถ้าว่าเราขับรถนานๆบนถนนยางหมอต้อยจะถ้ามายางรถเราเฮี้ยนเร็วนะครับเรามันจะดูดกันครับแต่ถ้าว่าเอายางเนี้ยยางธรรมชาติเนี่ยไปลาดมันตรงตาด้นนี่ไปลาดนี่มันจะไม่ดูดยางกับจะไม่ดูดยางรถ เนี่ยเป็นอย่างเนี้ยถึงการบริโภคน้ำมันก็น้อยกับน้อยลงรถบริโภคน้ำมันน้อยหรือบริโภคเชื้อเพลิงน้อย บางคนก็คงจะไม่ปอกว่างผมพูดเรื่องนี้ก็ที่เห็นว่า ทดสอบอะไรว่าเราขับรถกับเวลาอากาศร้อนๆกับเวลาอากาศร้อนๆมันจะทำให้รถน่วงน่วงกับน่วงน่วงเพราะว่า ยางมอเตอร์จะดูดยางรถเรานะครับยิงรถยิงน้ำหนักมากยิงดูดมากเพราะมันเยเรียดใช่ไหมครับเต้นเตว่าเราเร่งความเร็วขึ้นไปตี100ได้ก็มันได้เก๋95เท่านั้นเลยครับถึงมันเป็นเตมากับรถบรรทุกใหญ่ๆถูกนักส่วนใหญ่ก็จะวิ่งกลางคืนใช่ไหมครับเหตุผลที่ก็วิ่งกลางคืนก็เพราะว่ายางมอเตอร์มันยินมันไม่ดูดหล่อรถ ก็แค่นี้เองนะครับพอไม่ดูดหล่อรถก็รถก็ไม่เยี่ยหายไม่ใช่โรหายก็สรุปแล้วก็ชิ้นส่วนรถบางชิ้นก็ตอนนี้ก็ทำกับยางพารา กันมากแล้วชิ้นส่วนรถนั้นเป็นยางพาราตัวที่ยางเฉยๆว่าไม่ต้องใช้ยางพาราคือเป็นยางธรรมชาติแต่เอา มีส่วนผสมหลายอย่างกับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ส่วนที่ทำกับเล็กน้อยโดยเหตุผลก็ต้องการ ลดน้ำหนักของรถกับให้น้ำหนักของรถมันน้อยลงก็เลยก็ใช้เหล็กขึ้นรูปบางจุด อาทิเช่นในโครงกระดูก โครงกระดูกรถ โครงกระดูกอูอะไรแบบนี้คือปืนท่านของรถกับ แล้วก็แค้นต่างๆยังคงใช้เหล็กแต่ก็เหล็กขึ้นรูปแต่ก็เริ่มลดน้อยลงชิ้นส่วนบางชิ้นก็จะไม่ใช้เหล็กแล้วตอนนี้จะใช้เป็น ยางธรรมชาติที่ในแนวโน้มต่อไปก็ยางธรรมชาตินี่จะขายดีครับ ในโลกยานยนต์นี่จะใช้ยางธรรมชาติกันเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ 85% กับรถกัน 85% นี่จะเป็น ยางธรรมชาติกับ ผสมสารเคมีแล้วก็ฉีดเม็ดพลาสติกเพื่อประสานนะครับและบางส่วนก็ใช้ใยแก้วด้วยเพื่อความคงทนความเหนียวที่นี่ให้สังเกตจะไหมกับว่าไอ้ กันชนรถเมื่อก่อนใช้เหล็กจะไหมกับเหล็กถังดูนนะครับเอามาขึ้นรูปพอชนแล้วก็เกิดความเสียหายถึงแก่ชีวิตเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนมันสูงแต่ตอนนี้กันชนรถนี่ จะเป็นพลาสติกกับ แล้วผสมด้วยยางธรรมชาติแล้วก็ย่อยสังเคราะห์พอเราชนแล้วเสียงดังคือกองแต่กันชนไม่เสียหายแล้วซับแรงกระแทกได้ดีมากกับเต้นเตว่าคนจะเสียชีวิตก็ไม่เสียชีวิตแต่ตั้งกันชนเหล็กเมื่อมาโกนนั้น มันก็จะบอกว่า ชนแล้วอัดก๊อปปี้จริงๆแล้วก็แรงกระแทกมันสูงเกินกับร่างกายเรารับไม่ได้ก็เลยก็ถึงแก่ชีวิต ซึ่งวิศวกรก็เลยนึกได้ก็พยายามเอาพลาสติกและยางธรรมชาติมาผสมกันเพื่อ save ชีวิตของผู้ขับรถ ทุกคนทุกคนนะครับซึ่งต่อไปอนาคตนี่ ยางธรรมชาตินี่สดใสแน่นอนแล้วครับ อยากโขนจริงนะครับให้ปลูกกันไว้ครับ ทีนี้ถ้ากรณีว่ายางที่หมดสภาพแล้วกับยางที่หมดสภาพแล้วนี่ วิธีแก้ปัญหาก็ไม่อยากเราก็ยึดตัดสิครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ยางก็รู้เราตัดที่เปลือกใช่ไหมครับ ก็เรา ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน